อ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้เราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Storm Simulator กันอีกเช่นเคยนะคะทุกคน หลังจากที่ห่างหายไปนานเลยสำหรับไอ้เจ้า map นี้นั่นเองเนาะ ที่กลับมาเล่นกันอีกครั้งเนี่ยก็เพราะว่าเห็นทางหน้าโฆษณาเกม Roblox มันขึ้นมาเป็นเกมนี้นั่นเอง แล้วก็คือแบบเห็นว่ามันมีอัปเดตมาด้วยนั่นเองเนาะ ก็เลยกลับมาเล่นอีกครั้งนั่นเองนะคะคุณผู้ชม อ่ะโอเค แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกัน เราก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะคะ นะคะอีอีใช่แล้วค่ะคุณผู้ชม ก็ในส่วนของอัปเดตเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้เลยนะ ที่แบบว่าเอาที่จริงเนี่ยมันก็อัปเดตมาได้หลายวันหลายอาทิตย์แล้วนะเอาจริงๆสำหรับเจ้าเกมนี้เนาะแต่ว่าเราเพิ่งได้มีโอกาสกลับมาเล่นไงก็เลยมาพูดกันอีกรอบเลยละกันสำหรับในส่วนของอัปเดตเกมนี้นั่นเองเนาะสำหรับในส่วนของ latest update อัปเดตครั้งที่ 1 นั่นเองก็จะมีในส่วนของโลกใหม่เป็น Auto City นั่นเองเนาะแล้วก็มีการเพิ่มในส่วนของตัว Champions มาเป็น 23 ตัว มีระบบ Infinite Dungeon ด้วย แล้วก็มีในส่วนของอาวุธรูปแบบใหม่อีก 6 แบบ มีในส่วนของ Event ช่วง Limited เท่านั้น มี Auto Farm นั่นเองแล้วเป็น Game Pass แล้วก็ Performance Setting Game Balance การปรับความสมดุลแก้บั๊กต่างๆ อะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะ ที่น่าสนใจเลยเนี่ยก็จะมีในส่วนของโลกใหม่ที่มีชื่อว่า Auto City แล้วก็ในส่วนของ Infinite Dungeon และ Limited Time Event นั่นเองประมาณนี้เลยนะ ที่เราแบบว่าน่าจะเป็นอัปเดตที่รู้สึกว่าโอเคเลยนะจริงๆเนาะ โอเคมา งั้นเดี๋ยวเราไปทำการดูในส่วนของเจ้าโลกใหม่ก่อนดีกว่าเนาะ ค่อยไปทำการรีวิวอีก 2 อันนั่นเอง Auto City ตรงนี้เนาะเราทำการปลดล็อกไปแล้วนั่นเองเนาะสำหรับโลกนี้เนี่ยจะเป็นโลกของ Dragon Ball นั่นเอง เสียค่าปลดล็อกเนี่ยอยู่ที่ 200,000 นั่นเองนะคะโอเคก็ทำการกด Auto City ไปเลย เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือเข้ามาในตัวเกมที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ นี่ ก็หน้าตาของด่านก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็เสียง background เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยสำหรับในส่วนของอาวุธใหม่ก็จะมีด้วยกัน6อันอันนี้เลยนั่นเองเนาะ ราคาแพงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 300,000 นั่นเอง ประมาณนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเงินดูซิว่ามันต้องเสีย gem แล้วก็ได้เงินมาเท่าไหร่ โอเค หลักแสนเนาะ ถ้าเสียประมาณ 6,000 gem นั่นเอง ต่อมาเป็น rare capsule นะคะ แล้วก็แคปซูลเป็นที่สุ่มตัวละครนั่นเองเนาะ rare capsule จะเป็นที่สุ่มโดยใช้เพชรนั่นเอง ซึ่งตัวละครจะมีด้วยกันประมาณนี้ ตัวหายากสุดจะอยู่ที่ 0.01 0.012% โอเคมา แล้วก็ตู้อันนี้จะเป็นในส่วนของตู้เงินนั่นเองนะคะ ตัวที่เป็นตัวรับหายากสุดจะอยู่ที่ 0.01% เนาะ โอเค ก็จะมีในส่วนของระบบ auto สุ่มแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะจริงๆเดี๋ยวทำการกดสุ่มให้ดูแล้วกันเนาะ นี่ มันก็จะสุ่มอัตโนมัติโดยที่เงินถ้าเราเงินพอเราก็จะสุ่มไปเรื่อยๆใช่ไหม นี่เลยคุณผู้ชม ประมาณนี้ โอเคงั้นขออนุญาตหยุดก่อนแป๊บนึงเนาะ หยุดไหมโอเคหยุดเนาะ โอเค แต่ก่อนที่จะไปทำการสุ่มต่อขออนุญาตพาสำรวจด่านก่อนละกัน นี่เลย อันนี้จะเป็นในส่วนของพวกเหล่า monster ของไอ้เจ้าด่านดราก้อนบอลนั่นเองนะคะ นี่ ตัวสีแดงเลือดจะมีอยู่ที่ 6,000 นั่นเองเนาะ เลือดเยอะกว่าตัวสีเขียวเมื่อกี้สำหรับตัวนี้จะเป็นบอสย่อยนั่นเองนะคะ และเดช75,000เราต้องไปตรงนู้นกันอีกเนาะ มันมีอีกหลายบอสหลายตัวเลย ตรงนี้ก็มีอีกเช่นกัน โอเค บรรยากาศนี้ก็ออกแบบมาถือว่าสวยมากๆเลยนะ แต่แค่ว่าเราปรับภาพกากแค่นั้นเองเนาะทุกคนสำหรับตัวนี้เนี่ยมีเลือดอยู่ที่ 130,000ส่วนตัวนี้ก็มีคนตีอยู่เนาะ สำหรับตัวนี้เนี่ยจะมีเลือดอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวขออนุญาตขอลองดูก่อนเนาะสำหรับตัวนี้เนี่ยจะมีเลือดอยู่ที่ เขาตีตายแล้วทุกคน <laughs> สำหรับตัวนี้จะมีเลือดอยู่ที่เท่าไหร่นะโอ้โหแล้วคือเขามีตัวแบบว่าโอกาสได้น้อยมากคือเขามีทุกตัวเลยอะสำหรับเลือดตัวนี้จะมีอยู่ที่ 340,000นะคะอ๋อแสดงว่าไอ้เจ้าตัวนี้น่าจะเป็นบอสใหญ่แน่ๆเลย เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันดีกว่าเนาะว่าตรงนู้นเนี่ยมันมีอีกตัวหนึ่งเนาะคุณผู้ชมเป็นฟิเซอร์เลือดมันเนี่ยจะมีเท่าไหร่นั่นเอง ไม่ได้สังเกตดูเลือดเลยว่าไอ้เจ้าเลือดฟิเซอร์เนี่ยมันเท่าไหร่เนาะ อ่ะโอเคในขอลองดูซิว่าเลือดฟิเซอร์มันจะมากกว่าตัวนั้นหรือเปล่า หรือว่าห่างกันเท่าไหร่ เลือดฟิเซอร์จะมีอยู่220,000โหห่างกันเป็นแสนเลยนะคุณผู้ชม อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปทำการสุ่มในส่วนของตัวละครต่อกันเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าต่อไปที่เราจะพาไปดูเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการลง dungeon แล้วก็ Limited Time Event นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าจะต้องมีในส่วนของตัวละครที่มันดีแล้วก็ damage แรงพอสมควรเลย อ่ะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปทำการสุ่มกันให้เงินจนหมดไปเลยนั่นเองเนาะ โอเคพอสุ่มได้เรียบร้อยบอกเลยว่าเกลือจ้าๆเลยค่ะเหมือนจะได้ตัวสีดำมาตัวหนึ่งนั่นเองเนาะ สีดำมันโอกาสเท่าไหร่นะ1.229%ก็ถือว่าโอเคอยู่มั้ง อ่ะเรียบร้อย อันนี้จะเป็นทีมที่เราเพิ่งจัดมาได้สดๆร้อนๆเลยนั่นเองนะคะ ก็จะจัดทีมประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตกดดูในส่วนของตัวนี้ก่อน ในส่วนของ bag นะ พวก power น่าจะมีเพิ่มเข้ามาใหม่ใช่ไหม อันนี้ก็ดีไหม200 เราต้องเอาค่า power ไปด้วยนะ เพราะว่าค่า power เนี่ยก็จำเป็นเหมือนกันนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปอันนึง แล้วก็ Energy Ring Epic Beam Cannon Lapis Slash Garlic Gun Kamehameha เอาอ่ะทุกคนงั้นเอา Epic Beam Cannon ไปด้วยละกัน ขออนุญาตลองดูหน่อยเนาะ อ่ะ อันนี้ก่อนเลย นี่ โอเค แล้วอันนี้ล่ะ นี่ โอเค ได้แล้วคุณผู้ชม โอเค ก็เดี๋ยวเราทำการพาไปกดตรง Dungeon กันเลยดีกว่าเนาะ มันอยู่ตรงทางด้านขวามือเลยนั่นเองคุณผู้ชม นี่ตรงนี้เลย อ่ะทำการกดไป ก็จะมี Infinity Tower Events VIP Tower Race แล้วก็ Content Creator Labyrinth นั่นเอง โอเค Race กดไม่ได้ VIP Tower ก็กดไม่ได้ อันนี้ Content Creator Labyrinth อันนี้จะเหมือนจะเป็นบอกในส่วนของข้อมูลเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกฎ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของของรางวัลนั่นเอง โอเค เหมือนอันนี้นะเขาจะบอกว่าให้ทำการ battle your favorite content creators to obtain a content creator box. The content creator box has awakened alternatives of the content creator avatars. Your enemies are as strong as their subscriber count is high. Rules ให้ทำการ defeat all the enemies on the floor in under 5 minutes. อันนี้ยังงงอยู่เนาะว่ามันจะให้เขาทำอะไรแต่ว่าไอ้กฎเนี่ยเหมือนเขาจะบอกว่าให้ทำการโจมตีหรือว่ากำจัดศัตรูให้ได้ภายในเวลา 5 นาทีนั่นเอง โอเค อันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อันนี้ก็น่าจะคล้ายกันมั้งคุณผู้ชม อย่างเช่น Infinity Tower อันเนี้ยคือลองไปอ่านมาแล้วเหมือนเขาจะบอกว่าให้ทำการโจมตีในส่วนของบอสที่แบบว่าระดับสูงนั่นเองนะคะ ตามแต่ละชั้นนั่นเอง ซึ่งมีหลายแบบ Infinite จำกัดเลย แล้วก็จะได้ของรางวัลแบบ Infinite Rewards ด้วยนั่นเองเนาะ แล้วก็ตามแต่ละขั้นเนี่ยเหมือนบอกว่าจะมีบอสตามนั้นนั่นเอง แล้วก็เหมือนแบบว่าถ้าเราเนี่ยทำขึ้นไปสูงๆขึ้นเนี่ยมันจะโหดขึ้นเรื่อยๆเนาะ ดูตรงกฎได้เลยคุณผู้ชม อย่างอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้ทำการกำจัดบอสภายในเวลา 45 วินาที แล้วก็ในส่วนของศัตรูเนี่ยถ้าสูงขึ้นก็จะโหดขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ ของรางวัลก็จะประมาณนี้เลยคุณผู้ชม แต่ที่เราเนี่ยจะมาทำการรีวิวให้ทุกคนได้ดูคือตรงอีเวนต์นั่นเองสำหรับตรงโซนอีเวนต์จะมีด้วยกัน3แบบจะมี Minion Rush Invaders แล้วก็ Demon Forest ไอ้เจ้า Minion Rush กับ Demon Forest เนี่ยยังกดไม่ได้เนาะ สามารถกดได้แค่ Invaders นั่นเอง ส่วนตรงนี้จะมีในส่วนของวันแล้วก็เวลาบอกใช่ไหมประมาณนี้เนาะ อย่างอันนี้เนี่ย Invaders เหมือนให้ทำการโจมตีในส่วนของมิโตะแล้วก็พวก Extraterrestrial Crusaders นะคุณผู้ชม แล้วก็เหมือนให้เราทำการปกป้องไอ้เจ้าเมือง Auto City ไว้ด้วยสำหรับก่อนเนี่ยเหมือนเขาก็ให้จะทำการโจมตีไอ้เจ้าพวก monster เนี่ยตามแต่ละ wave ให้ได้ภายใน 10 นาทีประมาณนี้ ของรางวัลจะมีในส่วนของ 16,000 เยน 150 gems แล้วก็ One Space Capsule ซึ่งอันนี้น่าสนใจมากเลย One Space Capsule ก็จะเป็นพวกนี้เนาะ นี่ โอเค แล้วก็ไปทำการเล่นกันเลยดีกว่าสำหรับตรงนี้เนาะ Events เข้าไปเลยโอเคคุณผู้ชม อันนี้ก็คือเข้ามาในเกมแล้วนั่นเอง เข้ามาในเกมแล้ว โอเค เสียงมาแล้วคุณผู้ชม ตกใจหมด ก็จะมีประมาณนี้เนาะตรงข้างบนจะบอกในส่วนของเวลา แล้วก็บอกชั้นด้วยนะ ว่าเราอยู่ตรงชั้นไหนเนาะ ฟลอร์ไหนแล้วนั่นเอง อันนี้กด leave ได้นั่นเอง โอเค ขออนุญาตลองโจมตีเลื่อน ตอนนี้ยังน้อยๆอยู่เนาะทำการโจมตีไปเลย นี่เน่ นี่เน่ นี่ ประมาณนี้ 3โจมตี นี่ ปล่อย skill แป๊บเดียวเท่านั้นฮะ ชึบเรียบร้อย โอเค เหลือตัวนี้ตัวหนึ่งชึบ เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม ประมาณนี้เลยเนาะ ฟลอร์ถัดไปก็จะไปฟลอร์ใหม่ โอเค แล้วก็เหมือนบอสเนี่ยมันจะค่อยๆโหดขึ้นด้วยหรือเปล่า อันนี้เลือด 24,000 แล้วแฮะคุณผู้ชม ไปทำการโจมตีเลย นี่แน่ ให้ดาบิโจมตีตัวย่อยไปแล้วกันเนาะ นี่ บอกเลยว่าชิลๆอยู่นะทุกคนจังหวะนี้ยังไม่ค่อยสูงมากมันก็เลยจะยังง่ายๆอยู่เนาะ แต่ว่าเลือดบอสก็ถือว่าเยอะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ชึบ โอเค เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมโจมตีเจ้าบอสต่อ ปล่อย skill ด้วย เออ นี่แน่ ไม่โดนสักอัน <laughs> โอเค อีกรอบหนึ่งเล็งดีๆ นี่ เออ ปุ๊บ เรียบร้อยคุณผู้ชมประมาณนี้เนาะ โอเค ไปฟอร์ที่3กันเลย ฟอร์ที่3เลือดจะมีอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย กดคลิกไปก่อน 22,000นะคะทุกคน โอเค การกดคลิกไปเลย คือบางครั้งเนี่ยไอ้เจ้าเกมนี้นะคือต้องทำการกดให้ติดเลยเนาะจริงๆโอเค นี่แหละโอ้ไอ้เจ้าพลัง power ของเรานี่ก็ถือว่าช่วยได้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะทุกคน นี่ อยู่ห่างๆหน่อยละกันนี่ประมาณนี้ แล้วก็ปล่อย ชึบ โอเค บอสจะตายแล้วนะคะ เดี๋ยวพ่อก็ตอนย่อยๆเนี่ยก็ทีเดียว one shot เนาะ เพราะว่าเลือดมาแค่300เอง ชึบ โอเค อันนี้ก็ตีไปตีไป ชึบ ชึบชึบ โอเค เรียบร้อยฮะ หมด เก็บหมด ต่อไปเดี๋ยวเราไปฟอร์ที่4แล้วเนาะ ฟอร์ที่4เป็นเวลา9นาที คือตามแต่ละครั้งนะถ้าเราเล่นชนะไปตามแต่ละฟอร์มันก็จะ reset เวลาใหม่นั่นเองเป็นนะ9นาที59วิประมาณนี้ โหแต่เมื่อตรงนี้เยอะเหมือนกันนะน่ะ สงสัยเราต้องทำการตัดไปตอนที่เราทำการโจมตีแล้วแหละคุณผู้ชมโอ้แล้วฝนก็จะตกด้วย <laughs> โอ้โห อ่ะโอเค ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดมีเสียงฟ้าร้องนั่นเองนะคะ โอเคมาเดี๋ยวเราทำการโจมตีเจ้าตัวซีเซอร์ตัวนี้ให้ตายดูซิว่าเราจะผ่านไปยังฟลอร์ที่5ได้หรือเปล่านะคุณผู้ชม อ่ะโอเคคุณผู้ชมก็เหมือนจะไม่ทันแล้วเนาะทำได้สูงสุดอยู่ที่ฟลอร์ที่5นั่นเองคุณผู้ชม เออ อ่ะประมาณนี้เลย อ่ะคลิกเรียบร้อย floor 5 fail เรียบร้อยฮะ จบเกมคุณผู้ชม มันก็น่าจะ warp ไปเซิร์ฟหลักเนาะ โอเค นี่เนี่ย เหมือนว่ามันน่าจะ ต้องทำให้ตามที่เขากำหนดหรือเปล่าจะไม่ได้นะว่าไอ้เจ้า ในส่วนของ Invader Events Invader เนี่ยมันจะต้องทำให้ได้ฟลอร์สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะคุณผู้ชม โอเคพออันนี้เสร็จปุ๊บก็ warp มาที่หน้าหลักเหมือนเดิมนั่นเองเนาะเซิร์ฟหลัก โอเค นี่ Anime Storm ไหนขอดูหน่อย เหมือนจะต้องทำเท่าไหร่นะจะไม่ผิดคุณผู้ชม อีเวนต์รีบาเนี่ยมันเขาจะให้ของตามนี้แต่ว่าเหมือนจะต้องทำได้กี่ wave เขาไม่ได้บอกไปนะเอาจริง แสดงว่ามันจะมีน่าจะเยอะอยู่พอสมควรนะทุกคน โอ้โห ซึ่งเราจะต้องมีในส่วนของอาวุธหรือว่าพวกตัวละครดีๆเอาไปลงเนี่ยพอสมควรเลยนะถึงจะได้ของรางวัลมาเป็นตามนั้นนั่นเองเนาะ อ่ะโอเคก็ต้องขอทำการจบคลิปไว้ประมาณนี้ละกันนะสำหรับในส่วนของ map ที่มีชื่อว่า Anime Storm Simulator นั่นเองก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับในส่วนของอัปเดตเนาะ อ่ะแล้วก็ถ้าในส่วนของเจ้าเกมนี้เนี่ยมีในส่วนของอัปเดตที่เพิ่มเข้ามาอีกก็อาจจะมาทำการคลิปให้ทุกคนได้ดูนั่นเองเนาะคุณผู้ชม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะผม